สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนเมษายน กับอาจารย์เดียทำนายด้วยศาสตร์ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของความรักของท่านในเดือนเมษายนนี้ ซึ่งเป็นเดือนวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีเลยว่าความรักของท่านในช่วงนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดี หรือว่าจะเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะ ความรักของท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะในเดือนเมษายนสำหรับคนมีคู่ เป็นไพ่ใบนี้ค่ะ เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ ชาวราศีธนูจะมีความสุขกับความรัก แล้วก็เป็นความสุขที่เติมเต็มซึ่งกันและกันเป็นความสุขที่อิ่มเอิบ สมหวังคือเหมือนกับว่าเราลองคบกัน แล้วก็แน่นอนว่าความรักพัฒนามากยิ่งขึ้นทำให้คุณมีความรู้สึกว่ารักของคุณเนี่ยสดใส แล้วก็เป็นความรักที่มีแต่ให้แม้ว่าจะแอบจินตนาการอยู่บ้างแล้วว่าคาดหวังอยู่บ้างว่าความรักของเรามันน่าจะพัฒนาไปเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่พยายามที่จะคิดในแง่ของความเป็นจริงเข้ามาด้วยความรักของคุณเนี่ยก็จะสามารถพัฒนาสานต่อ แล้วก็ไม่ต้องมาทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่กลับที่จะมีความสิ่งดีๆ ให้สิ่งดีๆ แลกเปลี่ยนสิ่งดีๆ แล้วก็เรียนรู้กันไปค่ะสิบถ้วยบ่งบอกถึงความอิ่มเอม ความอิ่มเอิบ ความเต็มที่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันเต็มที่เนี่ยมันจะกลายเป็นความขาดได้ถ้าเราให้แบบไม่เคยชิน ดังนั้นเนี่ยพยายามเรียนรู้ว่าไม่มีอะไรที่จะสมบูรณ์แบบหรือ perfect ก็จะดีมากเลยค่ะหากต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ กดดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็โทรออกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนพฤษภาคมค่ะ สวัสดีค่ะ